สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ข้างหน้าสนามกีฬานิมิบุตรนะครับเป็นสถานที่จัดงาน The Scooter Fest นะครับของทาง Honda แล้วก็ทาง Cub House นะครับวันนี้ก็จะมี บรรดาเหล่า แฟนคลับแล้วก็คนที่ชอบขี่พวกรถสกูตเตอร์อะไรพวกนี้มาร่วมงานกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูบรรยากาศตั้งแต่ทางเข้ากันเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูจุดแรกนะครับจะเป็นจุดลงทะเบียนด้านหน้านะครับ เราลองดูกันนะ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาในงานนะครับก็จะ มีทางเข้าเป็น2ทางครับก็คือทางฝั่งด้านซ้ายที่เห็นด้านนี้ก็จะ เป็นทางเข้าของ คนที่ walk in เข้ามานะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนี่จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ด้านนี้จะเป็นทางเข้ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งผู้ที่ลงทะเบียนผมเห็นมีมาลงทะเบียนหน้างานด้วยก็ได้นะก็จะเข้าไปลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมงานนะครับแล้วก็จะได้รับนี่เป็นโปสเตอร์นะที่เห็นนะ แล้วก็จะมีเสื้อยืดด้วยนะครับ รวมถึงสติ๊กเกอร์ด้วยเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูใกล้ๆนะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ข้างบน VIP อ่ะ
ครับผม
เขาจะมีเสื้อให้
นี่นะครับอันนี้จะเป็นทางเข้าตอนนี้คนยังไม่ค่อยมาร่วมงานเท่าไหร่นะครับคืองานเพิ่งเริ่มนะ ก็คงต้องรออีก สักพักหนึ่งเพราะว่าเห็นประตูเปิดประมาณบ่าย 2ตอนนี้ก็มีคนเข้ามา บ้างแล้วนะ ผมยังไม่ได้เข้าไปข้างในงานนะครับนี่ ทางเข้างานจะอยู่ทางด้านนี้นะเดี๋ยวผมจะเข้าไปด้านใน และเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันว่าในงานจะเป็นยังไงและมีอะไรบ้างนะครับ ตามไปดูกัน
สำหรับคนที่เดินผ่านครับเข้าบล็อกโชว์ให้หมดเลยนะครับ มีกระเป๋าเปิดกระเป๋านะครับ
และตอนนี้ผมอยู่ข้างหน้าทางเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะ ตอนนี้ผ่านพิธีการด้านหน้ารับสแกน ตรวจพวกอาวุธอะไรพวกอย่างนี้เรียบร้อยแล้วห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาด้านในนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับก็ใครที่ลงทะเบียนมาเรียบร้อยแล้วจากด้านหน้าก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศข้างในงานกันเนี่ยพอเพื่อนๆเข้ามาข้างในแล้วนะก็จะเห็น ที่ด้านข้างจะเห็นว่า มี รถของ Cub House นะครับอ๋อมีเวสป้าด้วย นี่ CT125 แล้วก็ Monkey นะครับ เห็นว่า มีของค่ายอื่นด้วยนะไม่ใช่มีแต่ของ Honda นะครับ ไปดูข้างในกัน บรรยากาศนี่ก็จะมีคอนเสิร์ตอยู่ทางด้านหลังนะ น่าเสียดายนะวันนี้ถ้าคอนเสิร์ตนี่ไม่น่าจะให้เพื่อนๆได้ชมได้น่าจะโดนลิขสิทธิ์นะครับผมอาจจะต้องตัดไปตอนช่วงที่มีคอนเสิร์ตนะครับ มีร้านค้ามาด้วยเห็นไหมเอ่ย เป็นชุดแต่งอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินดูแบบกว้างๆก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อย มาดูแบบเจาะนี่ตัวนี้ เป็นไง Dax 125 สวยงาม มาดูกัน แบบกว้างๆก่อนนะ นี่ด้านหลัง โอ้มีบูธอะไรหลายอย่างเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ มาร่วมจอยกันนะครับ เห็นไหมเห็นบรรยากาศไหมด้านนั้นนะนี่มีรถ ในงานนี่เดี๋ยวจะมีการ จัดประกวดด้วยนะครับ จะเป็นพวก การแต่งรถนะ นี่รถของทาง Cub House นะครับเห็นไหม สวยงามด้านนู้นนะ เยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งผลก็ยังไม่ได้ประกาศวันนี้หรอก ก็คงประกาศเป็นพรุ่งนี้นะครับน่าเสียดายพรุ่งนี้งานมี2วันนะพรุ่งนี้ผมไม่ได้มาเนี่ยสิน่าเสียดายตรงนี้แหละ นี่นะครับบรรยากาศในงานก็จะ มีซุ้มมีอะไรอย่างนี้นะ ด้านในนี้ก็จะมี ร้านเข้าไปในซอยอีกนะครับ ก็จะเป็นเหมือน อุปกรณ์แต่งรถด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมี ร้านค้าน่าจะเป็นข้างนอกนะมา เช่าพื้นที่นะครับขายอาหารเครื่องดื่มอะไรพวกนี้แล้วก็จะมีโต๊ะให้ นั่งกินดื่มอะไรกันได้ในนี้เลยนะครับ บรรยากาศ ที่เห็นด้านหลังไกลๆนั้นก็จะเป็นเวทีนะครับ เวทีที่จัดงาน ก่อนหน้านี้คราวที่แล้วนั้นงานปีที่แล้วนั้นจัดกันที่ แถวแถวตึกช้างนะผม เห็นข้อมูลอยู่แต่ว่าปีนี้เพิ่งจะได้มาเป็นปีแรกนะครับ C125 นะฮะ Super Cub นะครับคลาสสิกทีเดียว อันนี้ก็จะมีเสื้อผ้า ขายด้วยนะครับ มีจุดถ่ายรูปนะ โอ้ ดูซะก่อน C50 นี่รถตำนานเป็นไง ของจริงนะครับ ใครไม่เคยเห็นนะมาดูในงานได้เลยนะนี่ดู Super Cub โอ้โห original นะครับ เป็นไงบ้าง นี่ก็ Dax 50 นะ เคยเห็นตัวจริงแต่ในเว็บไซต์นะนี่ผมเพิ่งจะเห็น <coughs> ตัวเป็นๆเลย เหมือนเป็น คล้ายๆเป็นตลาดนัดย่อมๆได้เลยนะ นี่มีงาน handmade ด้วยนะ หลากหลายทีเดียว ของ ตกแต่งนะครับเป็น accessory
ว่ายิ่งสวยขึ้นกว่าเดิม
นี่มี paint รองเท้า สวยงามทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งนะครับใครที่ใช้ รถของ Cub House สวยทีเดียว Carnival นี่เป็น limited นะ นี่โซ่สเตอร์ชุดแต่งนะครับ คามุยนะครับ มาด้านนี้ก็จะเห็นข้างหน้านู่นเป็น CT125 กับ Dax นะครับ จะเป็นโฉมปัจจุบันด้วยสีนี่เป็นสีของปีนี้เลยนะที่วางขายอะนะ แล้วก็จะมีเป็นเหมือน food truck นะด้านนี้ นี่หมวกกันน็อก สวยงามนะครับถูกใจใครที่ โอ้สายแคมปิ้งมีอุปกรณ์แคมปิ้งด้วยนะฮะ ดูแบบกว้างๆนะข้างในก็จะมีเป็น กล่องท้ายก็มีนะครับเสื้อกาดก็มี โอเค โดยรวมๆแล้วก็จะประมาณเนี้ยนะ ถ้าอยู่กันถึงเย็นก็คงจะมีกิจกรรมมีคอนเสิร์ตมีอะไรแบบให้เพื่อนๆได้ เที่ยวชมกันนะครับอาหารเครื่องดื่มอะไรพร้อมเลยในนี้ที่เรียกได้ว่าอยู่ได้ถึงดึกเลยนะ สำหรับวันนี้ศิลปินที่เป็นไฮไลท์ก็จะมี พี่สแตมนะครับจะมา คอนเสิร์ตด้วย สำหรับวันนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูทางโซนรถแต่งดีกว่าว่าสวยแค่ไหนยังไงนะ ลองมาดูนะครับ ด้านนี้จะเป็นฝั่งตรงข้ามกับทาง เวทีนะครับ ผมให้ดูห่างๆแล้วนะครับถ่ายงานกันอยู่ โอเค นี่เห็นไหม เป็นรถแต่งนะครับเห็นไหมเอ่ย มาดูบรรดารถที่เข้าร่วมประกวดกันอีกครั้งนะครับตอนนี้ก็รถเต็มขึ้นนะ เดี๋ยวมาดูว่ามีใครยังไงบ้างแล้วเพื่อนๆจะเชียร์รถคันไหนที่ว่าแต่งสวยถูกใจกันเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่ามีคันไหนหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับอยู่
ไล่ดูกันไปเลย
ด้านหลังครับผม
ใช่แล้ว
หัวมุมเลย
นี่นะ
ใกล้กับอัฒจันทร์เลยตรงข้าม
เริ่มต้นด้วย Monkey นะครับ
ค่ะ
นี่เบอร์หนึ่งนี่
เดี๋ยวอีกรอบนึง
จะมีเบอร์นะครับแล้วก็จะเห็นว่าแต่ละคันเนี่ยจะมีกล่อง
อีกรอบนึงครับ
เพื่อที่จะให้เราโหวตนะครับจะมีคูปองมาให้ผู้ร่วมงานได้โหวตกันนะครับ ส่วนผล การประกวดนี่จะยังไม่ทราบในวันนี้นะคิดว่าน่าจะมี คณะกรรมการด้วยนะครับที่ ร่วมตัดสินนะ นี่จะเห็นว่า อันนี้จะเป็น Dax นะครับ
ก่อนที่ผมจะเอาไมค์ไปคืนนะครับที่ control ขอย้ำอีกรอบนะครับ ใครที่ได้รับคูปองโหวต
สวยทีเดียว
กิจกรรม Custom Contest นะครับ อย่าลืมเขียนชื่อตัวเองเข้าไป
ลองมาดูฝั่งด้านนี้บ้างนะครับ
หลังคูปองทั้ง 4 คูปองนะครับ ก่อนที่จะหยอดลงกล่องโหวตนะครับ
อันนี้จะเป็น Dax นะครับ
เพราะว่านั่นคือสิทธิ์ของคุณในการ
เนี่ยสวยงามถูกใจ เพื่อนๆกันบ้างไหมนะ
Lucky Draw นะครับ ของทั้ง 2 วันนี้เลย
สำหรับคนที่รักรถของ Cub House นะครับทั้ง 4 รุ่นนะตอนนี้
แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีก
ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวมาเจอกันอีกหนึ่งรอบแน่นอนขอบคุณทุกท่านที่อยู่ในงานด้วยอย่าลืมนะคะ
ที่มีจำหน่ายอยู่ ก็ นำรถมาเข้าประกวดได้นะครับจะเป็นการ custom นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ลืมถ่ายรูปคู่กับรถ
ตามจินตนาการตามความชื่นชอบของทางผู้ขับขี่เลยนะ
ถูกต้อง ใช่แล้ว
เราจะตามล่าคุณแล้วก็ติดแจกรางวัล
ใช่แล้วแฮชแท็กสองแฮชแท็กค่ะขับเขาแล้ว
สวยงามนะครับมีไอเดียนะแต่ละคน
และ Scooter Fest
ก็ แฮชแท็ก
ดูกันเป็นไอเดียเผื่อปีหน้านะครับจัดครั้งที่ 7 ครั้งที่ 8 นะถ้าเพื่อนๆเห็นก็เอามาดูกันเป็นไอเดียได้ว่าครั้งที่ 6 เนี่ย ผู้เข้าประกวดนี่เขาแต่งรถกันออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่มาดูทางสาย trail บ้างนะเป็น CT นะครับ CT 125 นะ และก็ C125 นะครับ Super Cub หน้าตาสวยงามเลยทีเดียว นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือ ทั้งหมดที่เห็นตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะมีมาเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะรถที่เข้าร่วมประกวด ใน Scooter Fest นะครับครั้งที่ 6 นะ
บูธตรงนี้หรือใครที่แบบมีรถอยู่แล้วล่ะตอนนี้สนใจอยากจะแต่งรถมากๆเลยนี่เรามาพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญเลย
นั่นคือเรื่องสำคัญครับใครที่มี
ยังไง
มา
รถมาแล้วถ้ามันเดิมเกินไปผมอยากให้แวะมาที่โมโตมาร์เก็ตตรงนี้
พบกันกับ ช่วง บ่ายๆแก่ๆนะครับตอนนี้คนเริ่มทยอยมา
กว่า30 ร้านค้าเลย
วันนี้ทาง
กันมากขึ้นแล้ว
Cub House by Honda นะครับเชิญ partner ร้านแต่ง
ก็ มีรถที่เข้าประกวดก็เริ่มมากันมากขึ้นแล้วเดี๋ยวจะมีขบวนพาเหรดนะครับซึ่งตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาละเดี๋ยวผมพามาดูก่อนในส่วน
accessory Performance รวบรวมมาครบทั้งเมืองไทยแล้วมาไว้ที่นี่ด้วย
ตรงนี้นะครับ สำหรับท่านที่มางานกันก็จะได้เห็นว่า
ใช่แล้วกว่า
นะ
มีให้ลองขับขี่ด้วยนะซึ่งผมคิดว่ามันน่าสนใจมากเลยถ้าใครอยากจะลองขี่รถของ
30 ร้านค้าเลย ด้านนี้ก็ขายอะไรบ้างพี่ก้าว
Cub House ดูนะครับ
ญี่ปุ่นและต่างประเทศเต็มหมด
เดี๋ยวเราไปดูว่ามีรถอะไรยังไงบ้างนะ นี่เขาจะมี
เอาล่ะนะคะ
ผมเริ่มที่นี่เลยว่ะบูธแรกเลยว่ะ
อุปกรณ์ต่างๆให้นะครับมีทั้ง
ใช่แล้วรู้แล้ว
ถุงมือแล้วก็อุปกรณ์การ์ดนะครับ
สวัสดีจ้า
รวมถึงหมวกกันน็อกด้วยนะครับ
หนาวไหมคะอ๋อ
นี่คือบูธ ซีเทรลครับสวัสดีครับซีเทรล
เนี่ยมาลงทะเบียน มีหมวกคลุมผม
สวัสดีค่
ซีเท
ให้ด้วยในกรณีที่แบบว่าเราต้อง
ะ
รลคืออะไรอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ใช้หมวกกันน็อกร่วมกันนะ เนี่ยนะครับให้ดูนี่คือรถนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมี Dax แล้วก็
คอลเลคชันใหม่ เกี่ยวกับขับเขา
C125 นะครับ Monkey รวมถึงตัวนู้นนะมีคนถ่ายคอนเทนต์อยู่ไกลๆนั่นก็คือ CT นะครับ
collab กัน โอ้โห น่ารักนะมีกี่สีคะเนี่ย
CT125 ด้วยนะครับ
เอาไว้ใส่อะไรได้บ้าง
พื้นที่อาจจะไม่กว้างมากนะก็คือแบบให้
ซอฟต์รถต่างๆ
ให้สัมผัส feeling นะ อารมณ์ว่าขับขี่แล้วให้ความรู้สึกเป็นยังไงนะครับนี่ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่นะ
ตัวไหนเอ่ย ด้านนี้อุ้ยสวยสวยสวย
เนี่ยก็จะเห็นว่าก็จะมีพื้นที่ประมาณนี้นะ ให้ลองขี่เล่นได้
สีเหลืองด้วย
มีเนินเล็กๆด้วยนะ
อันนี้คือ collab กันกับ Cub House
ให้ลองขึ้นเนินดูนะครับ ตรงนี้นะ
นะคะถ้าใครสนใจเนาะ
เป็นประมาณนี้นะครับ
ก็สามารถมาดูกันได้ด้านนี้
แวะมาครับ Steam Tail ผมยังมีอยู่ใบ
และตอนนี้ ขบวน คาราวานนะครับ ตอนเปิดงาน ของ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับพี่ครับ
The Scooter Fest นะครับ นี่ด้านข้างของผมเลยตอนนี้ เดี๋ยวให้เพื่อนเพื่อนดูพร้อมกันไปเลยนะครับ
นะครับสวยงามและยิ่งใหญ่มากๆครับ
นี่ คาราวานนะ ของรถสกูตเตอร์นะครับ อ่ะ ให้ดู
นะครับตอนนี้ครับมาถึงแล้วนะครับตอนนี้ผมที่หน้าเวทีแล้วเรียบร้อยนะครับ กับน้องๆนะครับวงโยธวาทิตนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ สวยมาก ยิ่งใหญ่มาก
นะครับตอนนี้ครับก็จะมาเลยนะครับทางด้านของนะฮะเหล่าสกูตเตอร์ของเราฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับหน่อยแล้ว เย้ นะครับมาถึงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหยิ่งใหญ่จริงๆฮะ ยิ่งใหญ่จริงนะครับตอนนี้ โอเคครับโอ้โหมาถึงแล้วเรียบร้อยนะครับตั้งขบวนรอแล้วครับ
มาเลยตอนนี้นะคะอย่าลืมถ่ายรูปค่ะ ลงโซเชียลมีเดียกันด้วย Facebook หรือว่า Instagram ค่ะ
อันนี้นะครับ
ชวนเพื่อนมาในงานกันเยอะๆได้เลยถ้าถ่ายรูปแล้วนะคะ
ก็เป็น ขบวนของ
ฝากติดแฮชแท็กให้เราด้วยชื่องานเลยค่ะ The Scooter Fest #Songtopia
ชาว Cub House แล้วก็ชาวสกูตเตอร์นะครับ ด้าน
#Clubhouse และ
นี้ก็จะมีเป็น
#Thai Honda เปิดเป็นสาธารณะได้เลยค่ะ
เวทีด้วยนะครับ
แอบบอกว่าใครถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียเราจะมีกิจกรรมแจกของรางวัลภายในงานกันด้วยค่
เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตด้วยนะ
นะฮะติดตามกันได้เลยนะครับโอ้โหยิ่งใหญ่จริงนะฮะตอน
ะ
มาดูบรรยากาศกันยาวๆนะครับ
นี้ครับแล้วก็รวมไปถึงด้วยนะฮะสำหรับหนึ่งเราครับที่มาถึงแล้วเรียบร้อย
ส่วนโซนด้านหลังนี่ก็จะเป็น
ต้อนรับนะครับอย่างเป็นทางการเลยนะครับเข้าสู่บรรยากาศภายในงานของเราครับ
ร้านค้าต่างๆนะครับที่มาออกร้านกัน
ใช่แล้วค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะบอกเลยว่าจัดเต็มค่ะมันทั้งค่ำคืนแน่นอน
แล้วก็จะมีฟู้ดทรัคด้วยนะ ด้านนู้น
นะครับก็นี่นะฮะจะเป็นขบวนนะครับคาราวานนะครับของเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับทางด้านของ
แม่เท่สุดๆไปเลยเห็นไหม
Cub House by Honda นั่นเองครับนะฮะอยู่ซ้ายมือเราสองคนนะครับ
เป็นแรงบันดาลใจนะครับสำหรับเพื่อนๆที่
ใช่แล้วค่ะ
นี่
ชื่นชอบหรือเห็นแล้วชอบนะสำหรับรถของ Cub House นะครับ
นะครับเพื่อนๆครับที่จอดรถอยู่ครับขอ ชูมือหน่อยได้ไหม ชูมือหน่อยแล้ว
พี่เขาก็น่ารักนะชูมือให้อย่างดี
นะครับอีกหนึ่งสีสันครับอย่างที่บอกครับยิ่งใหญ่ที่สุดจริงๆ
ก็ถึงเวลาโหวตละ ผมก็เลยนำคูปองที่ได้มานะ ที่เอาไว้สำหรับโหวตรถที่ส่งเข้าประกวดนะครับ ในการ custom นะ งานนี้นอกจากจะมีศิลปินชื่อดังมาร่วมแสดงคอนเสิร์ตให้ ผู้เข้าร่วมได้ชมกันแล้วนะครับ ก็ยังจะมีของแจกนะ ทั้งสติกเกอร์ที่เป็น Limited Edition นะครับ แล้วก็ยังมีเสื้อยืดด้วย เรียกได้ว่ามางานนี้คุ้มจริงๆ ส่วนผลประกวดเนี่ยก็จะออกวันรุ่งขึ้นนะ น่าเสียดายผมไม่ได้มาเข้าร่วมก็เลยไม่ทราบจริงๆ และหลังจากนี้ไปนะครับ ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วก็จะเป็นช่วงเย็นๆเนี่ยก็จะมี ฟรีคอนเสิร์ตนะครับ เป็นคอนเสิร์ตกลางแจ้ง ก็น่าเสียดายนะที่เพื่อนๆ น่าจะไม่ได้ชมในคลิปของผม เพราะว่าน่าจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์อย่างแน่นอนนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะ อยากจะเข้าร่วมงานนะครับ งานนี้ จัดทุกปีนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ใครที่พลาดปีนี้ไป ก็ยังมีปีหน้าอีกนะครับสำหรับงาน The Scooter Festival นะครับ